สวัสดีครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล ลาวพัฒนานะครับผมของวันที่ หก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เช่นเคยครับผมเลขราชก็ปล่อยต่องวดไปเลยนะครับของวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นที่จะไปดูตัวเลขผลสรุปกันก็ มาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์ โปรดกดแชร์ โปรดกดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราช ในช่องทางเดียวนะครับผม ในช่องทาง YouTube ขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาชม มากดไลค์ มากดแชร์ มากดติดตามและแนะนำบอกต่อช่องเลขนาคราชนั้น ขอทุกท่านมีแต่ความโชคดี มีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือ อย่าได้เจ็บ อย่าได้จน อย่าได้ต่ำกว่าคน อย่าจนกว่าใครเขานะครับผม รวย รวย รวยครับผม มาดูตัวเลขกันเลยนะครับ เลขนาคราชนะครับผมวางบนไว้นะครับ แต่ก็บอกไว้ว่าบนกันล่างนะครับผม นะครับ ล่างกันบนนะครับผม ผลที่ออกนะครับผมลาวพัฒนาวันที่ หก กันยายนนะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามตัวบนออก แปด สี่ หก นะครับ ล่างออก สอง แปด นะครับผม นะครับ ก็มาเข้า แปด นะครับเลขราชวางรูด แปด เก้า บนกันล่างนะครับผม เข้ารูด แปด ล่างนะครับ ในคลิปก็แจ้งไว้อยู่นะครับผม ว่า บนกันล่างนะครับ เข้าคู่เจาะไปที่นะครับผมเข้าคู่เจาะไปที่ แปด สอง สอง แปด นะครับผม เป็นตัวสามดาวที่เลขราชเน้นไว้ให้นะครับ เข้า สอง แปด ล่างนะครับผม นะครับ สังเกตที่ดาวนะครับ เลขราชติดดาวไว้นะครับ มีสามตัวนะครับ ก็มี แปด สาม เอ่อ แปด สอง สาม ดาวนะครับผม แปด สาม สอง ดาว แล้วก็ แปด ศูนย์ หนึ่ง ดาวนะครับผม บนกันล่างนะครับ มาดูครับ เด่นล่างกันบนนะครับ เลขราชวางไว้ ห้า กับ หก เข้าไปที่รูทหกนะครับผม เข้าไปที่รูทหก บนนะครับผม นี่นะครับ สาเหตุที่เลขราชบอกว่าบนกันล่างเพราะแบบนี้ครับ นะครับผม แต่ที่แยกให้ดูนะเพื่อความชัดเจนนะครับผม นะ เพราะฉะนั้นถ้า เอฟ ซี ที่เข้ามาชมแล้วบอกว่าเอาล่างทำไมมันเข้า เข้าได้ไงให้ไปดูคลิปนะครับว่า เลขราชพูดอะไรนะครับผม ทีนี้ห้ากับหกนะครับเลขราชติดดาวไว้ที่หกเห็นไหมครับผม ติดดาวไว้ไปที่ นะครับผม หกศูนย์นะครับสามดาวนะครับแต่มาสี่หกนะครับผม วิ่งไปไม่ถึงครับวิ่งไปที่หกสามนะครับผม หกสามนะครับ เข้าแค่รูดนะครับเข้ารูดหก นะครับ แนวทางสี่ตัวครับเลขราชวางไว้นะครับผม สอง อ่า หกศูนย์แปดสอง หกหนึ่งแปดสอง หกสองแปดสองนะครับผม แปดสองนี่ชัดเจนเลยครับมานะครับผม นะครับแปดสองมานะครับ นะครับ เพราะนั้นนะครับผม สี่ตัวนี้เวียนไปเวียนมาอยู่นะครับผมเพราะว่า หกก็มานะครับผม นะครับ เห็นไหมครับแพทเทิร์นที่เลขราชวางไว้ ย้อนไปดูคลิป สามหลังนะครับคลิปหลังสามคลิปนะครับ สี่ตัวนะครับผิดแค่ตัวเดียวนะครับ มาสามงวดซ้อนแล้วนะครับผม นะครับ ส่วนแพทเทิร์นสามตัวก็ มีแปดสองสองแปดอยู่นะครับผมนะครับ ที่เลขราชทำไว้ให้ดูนะครับ นะครับ เพราะว่าบนกันล่างล่างกันบนเพราะนั้นสองแปดมีสิทธิ์ที่จะลงล่างล่างขึ้นบนได้นะครับ นะครับ ก็หวังว่า เอฟ ซี คงจะมีโชคลาภกับช่องเลขนาคราชนะครับ ทุกทุกท่านนะครับ มาดูครับผมเลขราชปล่อยอะไรไว้ให้นะครับผม นะครับวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเอ้ยหกสิบเจ็ดนะครับ วันจันทร์นะครับเป็นวันจันทร์ ก็เว้นช่วงไป สองสาม วันแต่แล้วปล่อยให้เลยนะครับผมคลิปเดียวครับผมไม่มีปล่อยอีก นะครับ ส่วนรายละเอียดต่างๆจะไปให้ในไลน์กลุ่มนะครับผม นะครับ เลขราชทำกลุ่มขึ้นมานะครับฟรีนะครับผมตลอดชีพนะครับไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ชื่อช่องนะครับว่าเล็กนัครานะครับเล็กนัครา นะครับถ้าสนใจเข้ากลุ่มก็ทักเข้ามาเลยนะครับผม สมาชิกในกลุ่มก็ยังไม่เต็มนะครับผม นะครับ ไม่แน่นะครับผมคนเรานะครับ ช่วงที่มันฟรีไม่อยากเข้านะครับ แต่พอมันไม่ฟรีอยากเข้านะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่นานาจิตตังนะครับเลขราชพูดให้ฟังว่าตอนนี้มันฟรีนะครับ แต่อนาคตไม่แน่ครับผม มาดูครับผมเลขนาคราชนะครับลาวพัฒนานะครับวันจันทร์ที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม เลขราชวางรูดบนล่างไว้ศูนย์กับห้านะครับศูนย์กับห้า นะครับ ศูนย์กับห้า ตัวเจาะครับวางตัวเจาะไว้ทั้งหมดสิบคู่นะครับผมสิบคู่ ก็มีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง เลขห้านะครับเนี่ยห้าหกนะครับผม พอดีปากกาหมึกมันทะลุนะครับผมห้าหกนะ ห้าหก หกสอง หกศูนย์ หกสอง ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง หนึ่งสองครับ นะครับผม ตัวเด่นๆครับผมตัวเด่นๆในสูตรนะครับผม นะครับ นะครับมีทั้งหมดหก หกตัวเด่นนะครับผมเลขราดคัดลงมาให้แค่ศูนย์กับ ศูนย์กับห้านะครับศูนย์กับห้า หกตัวเด่นนี้นะครับผมก็อยู่ในกลุ่มชุดนี้นะครับ นะครับสิบคู่ เดี๋ยวนะครับ อ่า เอฟ ซี ครับหน้าจอเอาเลยนะครับเดี๋ยวเลขราช ดู นี่ครับทางเดินของสูตรนะครับ ทางเดินของสูตร นะครับวันนี้เข้าไปที่สองแปดนะครับ นะครับเข้าไปที่สองแปด ครับผม เห็นไหมครับ เอฟ ซี ถ้าไม่เห็นก็แคปหน้าจอแล้วก็ขยายเอานะครับ นี่คือสูตรนะครับ วันนี้เข้าไปที่สองแปดนะครับ สองแปด นะครับ ขอให้โดนขอให้มาอีกนะครับผม เอาละครับผมถ้าสนใจนะครับเข้ากลุ่มนะครับหรือไม่อยากเข้ากลุ่มก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม นะครับ ตัวเลขเดินดีนะครับผม ก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดาครับผมก็ยังไงก็ ขอแรงสนับสนุนด้วยครับผมขอทุกท่านโชคดีครับผม สวัสดีครับ